Hey, the fuck you mean you ain't heard no fucking?
How come all this conversation, me, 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 me? How come all your ladies, they want me, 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 me?
ฮัลโหลกลับมาเจอกับเอมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็หน้าสดมาเลยนะ สดจริงสดจังนะคะ คืออันเนี้ยเพิ่งล้างหน้าแล้วก็ทาครีมกันแดดมาเฉยๆนะ ก็เพราะว่าวันนี้เราจะมาลองของใหม่นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเมคอัพที่แบบว่าเราทุกคนแทบจะใช้กันทุกวันเลยนะตึ๊ดนี่ก็คือแป้งพัฟนะคะ ตัวนี้เนี่ยมี่ได้มาเป็นสี natural tone วันนี้ก็เลยจะ get ready ไปพร้อมทุกคนเลยดูว่าแป้งตัวนี้เนี่ยมันจะปกปิดหรือว่าติดทนมากแค่ไหนนะ ตัวนี้เขาคือ AR Bright Up Foundation Powder นะคะ มี SPF ด้วยนะ เป็น 35 PA บวกบวกบวกนะคะ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย ตลับน่าใช้มาก packaging น่าใช้มากนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่ง อันนี้คือ real ๆกันเลยนะคะ นั่งแกะนั่งรีวิวจริง ไม่ได้มาจกตาใดๆนะคือ สัมผัสตลับคือเบามากทุกคนปึ๊บปึ้งเปิดมาจะเป็นประมาณนี้ มี่ไม่รู้ว่าเขามีกี่สีนะ แต่อันนี้เป็น natural tone อะไม่แน่ใจว่ามีสีเดียวหรือว่ามีหลายสีนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูเลยนะหน้ามี่ก็เป็นคนแบบรูขุมขนกว้างนะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นพัฟนุ่มมาก เหมาะแก่การพกพาแหละมี่ว่าพอกระจกนี้ก็คือเนี่ยมีความกระทัดรัดนะคะ แต่สีว่ามันน่าจะเหลืองนะ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูเนาะว่าออกมาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมีจะ swatch ให้ดูก่อนอันดับแรกนี่นะ มีความ fall out แต่ว่าไม่ได้มากนะคะ ดูความปกปิดของน้อง ดูเนื้อ อ่ะ เฮ้ยน้องก็มีความแบบว่าสีจึ้งนะ ตื้อตื้อตื้ออันนี้ blend เฮ้ยปาดไปทีเดียวก็คือเป็นเนื้อที่แบบว่า pigmented อยู่แต่ว่ามาแอบเหลืองไปสำหรับมี่นะคะโอเคเรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูใกล้ๆโอเคนะคะ เราก็จะมาเริ่มจากข้างที่แบบมีปัญหารอยกับใต้ตาเยอะๆ ก็จะเป็นข้างนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นรอย อันนี้คือมี่ไม่ได้เปิดฟุ้งฟิงนะ แต่กล้องมันได้แค่นี้จริงๆอะเห็นแสงอาจจะไม่ชัดเนี่ยเห็นไหมเห็นรอยป่ะมีไฟแล้วก็ใต้ตาเนี่ยค่อนข้างเห็นว่าช้ำก็จะมาลองกับพัฟเลยนะคะ แปะลงไป โหแน่นเวอร์ ขอมองกระจกนิดนึงนะคะ เริ่มจากใต้ตาไปเลย เริ่มเลยเริ่มเลย Oh my god โทนสีมันชัดมากๆนะคะ แล้วก็กลบผิวแดงบนหน้ามี่อันนี้คือไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์อะไรมาก่อนเลยนะ แต่มันจะมีความเหลืองใช่ไหม แต่ว่าใต้ตาเราหายไปเลยอะเดี๋ยวเรามาดูรอยสิวใกล้ๆตรงนี้เห็นปะนี่นะ มันจะเห็นหรือเปล่า เฮ้ยกลบได้นะเฮ้ยมี่รู้สึกว่ามันบิวได้นะคะทุกคน ถ้าสมมติว่าแบบใช้เป็นแปรงแต้มก็น่าจะบิวเพิ่มได้ เดี๋ยวมี่จะลองครึ่งหน้าให้ดูนะ แต่สำหรับมี่มี่ว่ามันน่าจะสำหรับคนผิวเอเชียแหละ มันค่อนข้างเหลืองเลยนะคะ แต่เนื้อโอเคเลยนะคะ นี่ก็คือแป้งที่สามารถหาซื้อได้ในเซเว่นนะคะ อันนี้คือเหลืองไม่ได้แบบเหลืองแล้วกลายเป็นว่าผิวมี่มันแบบ drop ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันจะมีความ matte ที่ผิวเท่ากันมากขึ้นนะจากตรงนี้ก็คือมีความแดง มีรอยสิวเห็นไหมมีใต้ตาอะไรเงี้ย แต่ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวจะบิวใต้ตาให้ดูเพราะว่ามีค่อนข้างร่องใต้ตาลึกมากๆนะคะ กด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 ลงไปอย่างงี้ เฮ้ยได้ ดูไม่หนักนะ คือทาแล้วดูไม่หนักอะ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองทั้งหน้ากันนะคะว่านี่ก็คือ before after ของเรานะคะ มีความ matte เพราะว่านี่ไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์หรือว่าลงรองพื้นก่อนเลยนะคะ หน้ามันเลยแบบว่าไม่ได้ bright ขนาดนั้น เดี๋ยวเราจะมาลงสองข้างให้เท่ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู finish look กันแล้วกัน ว่าหน้า matte เลยอะแค่ touch ซับๆเนี่ย matte เวอร์แต่ถ้าจะเพิ่มการปกปิดก็ต้องบิวอันนี้จะใช้แทนรองพื้นไปเลยนะทุกคน แต่ถ้าใครผิวแห้งมากๆนะคะ ก็อาจจะแบบทามอยส์เจอไรเซอร์เยอะๆหน่อย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นแป้งอะเนาะทุกคน แป้งมันเพิ่มความ matte ก็ต้องทำให้หน้าชุ่มชื้นมาก่อนนะคะ มันไม่ใช่เนื้อน้ำนะอุ้ยพอทาเราเท่ากันทั้งหน้าก็ไม่แปลกนะทุกคน ไม่ได้เหลืองขนาดนั้นอะมีแอบแต้มยาสิวเมื่อคืนนะคะ ผิวตรงนี้มันเลยแห้งนิดหน่อย ไม่ได้ทามอยส์เจอไรเซอร์ก่อน ดังนั้นไอ้จุดพวกเนี้ยที่เป็นแห้งๆเนี่ยควรจะลงมอยส์เจอไรเซอร์เยอะๆเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาทดลองการติดทนของน้องด้วยนะ แล้วก็ความคุมมันของน้องนะคะ มันเปิดตรงนี้ไม่ได้นะคะทุกคน แนะนำให้เก็บพลาสติกตรงนี้ไว้นะคะ แล้วก็วางพัฟลงไป เดี๋ยวเรามาลองเพิ่มความชุ่มชื้นให้น้องกันนะคะ เราจะใช้เป็นสเปรย์น้ำแร่นะ เดี๋ยวเราจะลองใช้ทิชชู่ซับด้วยนะคะ ว่าหลุดออกมาบ้างไหมนะ เดี๋ยวเราจะใช้ทิชชู่ซับดูนะคะ แล้วมันเปียก ไม่ติดออกมาเลยนะ คนนี้หน้าเปียกเปียกเลยนะคะ เปียกแบบเปียกแฉะมากเห็นไหมเห็นทิชชู่ปะทิชชู่จะขาดแล้ว มี่รู้สึกว่าพอหน้าชุ่มชื้นแล้วสามารถบิวอัพเพิ่มได้ด้วยซ้ำไปนะ ถ้าใครอยากเก็บตรงนู้นปีกจมูกอะไรอย่างเงี้ยก็อ่ะ เพราะเราเป็นคนแบบหน้ามันมากนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวดึกๆ เราก็จะมาดูกันว่าหน้าเราเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง มี่จะไม่แต่งหน้าเพิ่มแล้วก็ไม่ซับหน้าเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวดึกๆ เราจะมาถ่ายให้ดูนะคะว่าหน้าเราเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เราลงไปนั่งที่ห้องที่ไม่มีแอร์แล้วเรารู้สึกว่าใช้ประสิทธิภาพของแป้งตัวนี้ไม่ได้เต็มที่นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะไปข้างนอกกันนะคะ ใส่แมสไปนั่งแบบร้านกาแฟอะไรอย่างงี้กันนะ แต่ว่ามีขออนุญาตทาปากก็เขียนคิ้วนิดนึงนะคะ เพราะว่าแบบว่ามันโลนมากจริงๆอะ <laughs> ขออนุญาตเป็นทาปากกับเขียนคิ้วละกันเนาะงั้นเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่คริสตัลพาร์คนะทุกคนกำลังจะมานั่งทำงานที่สตาร์บัคแต่ไม่รู้ว่าจะมีที่นั่งหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ผิวหน้าก็จะประมาณนี้เราใช้ iPhone ถ่ายนะ ทุกคนก็จะเห็น texture ที่ต่างกับกล้องใหญ่ด้วยนะคะ ก็จะได้รู้ว่าแบบเวลาโดนแดดแล้วมันประมาณนี้เห็นไหมคือมันไม่ได้แบบว่าเหลืองขนาดนั้นนะอย่างที่มี่คิดคือมันโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าถึงตอนที่ฟ้ามืดแล้วเนี่ยหน้าเป็นยังไงนะคะอันนี้คือไม่ซับนะเราจะไม่ซับกันเลยนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ6โมงเย็นนะ จากที่แต่งหน้าประมาณบ่ายโมงนะคะ ให้ดูใกล้ๆก่อนนะคะว่ามันจะมีรอยแมสตรงนี้นะที่ชอบคาดตรงนี้ แล้วก็จะมีบริเวณตรงนี้ที่จะหลุดบ่อยถ้าใส่แมสนะคะ แต่ว่ามือจะบอกว่ามันควบคุมความมันได้ดีเลยนะทุกคน เพราะว่ามี่ไม่ได้ใช้ร่วมกับ foundation ใดๆนะคะ หรือ cushion ใดๆเลย มี่ใช้แค่ตัวแป้งของเขาเลยนะคะ ใส่แมสถอดเข้าถอดออกตลอดตอนกินตอนอยู่สตาร์บัคแล้วก็ไปลองชุดมาด้วยนะคะ จะให้ดูว่าเลอะในแมสก็คือเลอะน้อยนะ ไม่ได้เลอะเยอะเลยเห็นปะเนี่ยคือถอดเข้าถอดออกแล้วก็คุยโทรศัพท์คุยปากขยับขยับก็เลอะประมาณนี้ไม่ได้เลอะเยอะมากนะคะ เราก็รู้สึกว่าไม่ได้หลุดจากหน้าไปมาก งั้นเดี๋ยวให้มันแบบว่าดึกกว่านี้กันเนาะสักประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ใหม่ละกัน เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะ
เราจะมากินของเผ็ดกันดีกว่านะคะ ให้น้ำหูน้ำตาไหลดูซิว่ามันจะกันเหงื่อกันน้ำตาของเราได้ไหมนะคะ เผ็ดมากคนน้ำมูกไม่ไหว ทรมานตัวเองทำไมวะเนี่ย
2 hours later.
โอเค ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ2 ทุ่มนะคะ เราจะมาอัปเดตหน้าเราครั้งสุดท้ายนะทุกคน นี่ เมื่อกี้กินของเผ็ดมากนะคะ แล้วก็แบบน้ำหูน้ำตาไหล ก็จะมีตรงนี้ที่หลุดไปเพราะว่าเช็ด เพราะว่าน้ำมูกไหลจริงนะ แล้วก็ปากเนี่ยมันเลอะพวกแบบอาหารแล้วก็เช็ดนะคะ รอยที่กบใส่แมสใส่อะไรมันก็ไม่ได้หลุดไปเลือนไปนะ แล้วก็รู้สึกว่าหน้าไม่มัน เรื่องสีเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเข้ากับมี่นะ แต่เรื่องคุมความมันกันเหงื่อกันน้ำอะไรเงี้ยมี่ว่าโอเคเลยโอเคมากๆนะคะ คือตอนนี้โซมมากแล้วอะขอดูใกล้ๆเนี่ยมันไม่เป็นคราบเลยทุกคน มันไม่เป็นคราบแบบเห็นปลายตาปะปกติมันจะตกร่องมี่อะจะมีแบบใต้ตาตกร่องตรงนี้ แต่นี้แบบไม่เป็นใต้ตาไม่เป็นเลย แล้วก็ข้างจมูกตรงนี้ก็มีหลุดเพราะว่าเช็ด งั้นเดี๋ยวจะลองทัชให้ดูก่อนว่าเติมแล้วน่าจะเป็นคราบหรือเปล่ายังไงอะไรคืออันเนี้ยไม่ต้องซับหน้าเลยนะ มันจะมีความแบบธรรมชาติมากหลังจากที่แบบว่าพอมันเริ่มเซ็ตตัวไม่แตกตัวออกมาลอยๆอ่ะ ปกติถ้าทาแต่แป้งรองพื้นมันจะค่อนข้างลอยเวลาเจอความมันบนใบหน้านะคะ เฮ้ยโอเคเลยอ่ะ อันนี้ยังบิวได้อยู่อีกนะเนี่ย แทบจะไม่มันออกมาให้เห็นเงาๆเลยนะคะ หรือว่าต้องนานกว่านี้มี่ก็ไม่แน่ใจมาแล้วแต่ผิวคนนะสำหรับมี่เป็นคนมัน T-zone นะก็รู้สึกว่ามันโอเค มากๆ แล้วจะบอกให้ว่าตลับอ่ะมีพกออกไปข้างนอกคือมันเบามากจริงๆนะคะ มันเป็นพลาสติกคือมี SPF ด้วยในส่วนของกันแดดเนี่ยก็คือสำคัญมากกับแดดเมืองไทยนะคะ คือตัวนี้เนี่ยถ้าให้คะแนนเต็ม 10นะมีให้ถึงประมาณ 7 เลยนะ มีรู้สึกว่าถ้าใครเป็นคนผิวแบบออกโทนเหลืองเอเชียเลยอ่ะมันเข้ากับผิวแน่นอน แต่ว่ามี่ไม่มั่นใจนะคะว่ามันจะมีแบบสีที่เข้มมากกว่านี้หรือเปล่า เพราะว่าที่มี่ได้มาคือเป็นสี natural tone นะ เป็นแบบสีธรรมชาตินะคะ ถือว่าให้ผ่านเลยถ้าใครอยากลองไปซื้อก็ลองไปซื้อมาใช้ได้นะ อันนี้ก็คือเป็นคลิปรีวิวที่แบบ real มากจริงๆนะ อันนี้ไม่ได้แบบว่าอวยอะไรเลยนะ แต่ว่ามันคุมมันค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็จะบอกให้ว่าราคาถูกมากๆนะคะ ราคา 99 บาทเองทุกคน อยู่ใน 7-Eleven ทุกสาขานะคะ ถ้าใครหาแป้งที่เป็นผสมรองพื้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าปกปิดดีกันน้ำกันเหงื่อเนี่ย มี่แนะนำตัวนี้นะ มันทำให้แบบผิวเนียนมากจริงๆอะ่ะ ก็ไปตามกันได้นะคะ Bright Up Foundation Powder ของ AR นั่นเอง วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะทุกคน ก็ถ้าอยากให้มี่รีวิวอะไรนะคะ ก็สามารถเม้นไว้ใต้คลิปได้เลยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย